มาซิมเบิ่งกันนะ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่ง หม่องไอ้ฝาข้างติดหนังจักหน่อยมันยังแซ่บ เลือกเอา
ตรงนี้ล่ะ โอ้ ได้ตับพร้อมบ่นี่
ได้ม้ามบ่
ไข่หลังบ่
นะ อันนั้นต้นกระเทียมบ่ออก เออ
กินหมดแล้ว
เอา ได้
จัดมา
เข้มบ่
สุดยอด
เข้มเหรอ
แซ่บ อ่ะ ลูกโดด
ลูกโดดจักหน่อยครับ เออ คั่วหนูดึกครับพี่น้อง นี่ แซ่บๆ ครับ ม่อนคอครับ กับมีปลาเผาพร้อมครับ ปลาเผาซื้อมา
มากินข้าวนำกันบัด
ข้าวนำกันครับผม แซ่บ
สุดยอด
ๆ คั่วหนูดึก
ปลาต้องกิน
มา ผมลองซิมเบิ่งครับผมนี่ ฝาข้างตอนนี่ เล็งไว้อยู่ เออ ฝาข้างตอนนี่ มืดๆ จักหน่อยครับ มา เดี๋ยวลองซิมเบิ่งครับพี่น้อง
เป็นไง สุดจัด บอกเลย
เข้มเกลือ
เข้มเกลือ
เข้ม
เอา ดับ
เอา พอดีกินกับข้าวครับ
นี่
ตำข้าวกิน
เอาข้าว นะ เอาวะ
สุดยอด